ลูกค้าท่านไหนที่หลังจากรับกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราไปได้ประมาณ 3 เดือนนะคะ แต่ปรากฏว่าในเรื่องของการเงินยังไม่ดีขึ้นนะคะ ให้ทักกลับมาหาเราที่ LINE ID rabsup ค่ะ ไม่ว่าท่านจะเป็นลูกค้ากระเป๋าสตางค์ใบสั้น ใบยาว หนังแท้ หนัง PU รุ่นซิปรอบเก็บเรียบ หรือรุ่นแม่เหล็กดึงดูดเงินนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินยังไม่ดีขึ้น หลังจากที่ใช้กระเป๋าสตางค์ไปได้ประมาณ 3 เดือนนะคะ ให้ทักกลับมาหาเราที่ LINE ID rabsup ค่ะ ซึ่งจริงๆ แล้วถ้าจะพูดถึงกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเรานะคะ นอกจากความเป็นมงคลในเรื่องของสีของกระเป๋าสตางค์ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะบุคคล รูปแบบของกระเป๋าสตางค์ตามศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยและศาสตร์ญี่ปุ่นผสมผสานกัน ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะที่เป็นมงคลที่จะช่วยเสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตาแล้ว กระเป๋าสตางค์ของเราทุกใบยังลงยันต์คาถา ลงยันต์ศาสตร์ตัวเลข บางรุ่นก็จะมีพุทธคุณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ผ่านพิธีปลุกเสกโดยท่านเจ้าอาวาสระดับเจ้าคณะ เรียกได้ว่าเสริมในเรื่องของการเงินให้เฮงให้ปังกันไปเลยทีเดียว รวมถึงโลโก้ของแบรนด์ของเราค่ะ สามเหลี่ยมพีระมิดแห่งความมั่งคั่ง ที่มีดวงตาลา ดวงตาลึกลับเครื่องรางดึงดูดเงินสากล ซึ่งเรียกได้ว่าซินแสแนะนำค่ะ ถ้าสัญลักษณ์นี้ใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์และหันดวงตาลึกลับนี้ไว้ด้านนอกของกระเป๋าสตางค์จะเป็นดวงตาที่สามารถดึงดูดเงินดึงดูดโชคลาภและนอกจากนั้นความเป็นมงคลของกระเป๋าสตางค์ของเราเรายังได้จัดเต็มความเป็นมงคลในทุกจุดค่ะ ด้วยเครื่องหมาย Infinity และเครื่องหมาย S ดอลลาร์สหรัฐ สัญลักษณ์ดึงดูดเงินสากลเข้ากระเป๋าสตางค์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เรียกได้ว่าให้เฮงให้ปังกันเลยในทุกจุดนะคะ ลูกค้าที่รับกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราไปทุกรุ่นคงจะทราบดีอยู่แล้วนะคะ เรามีเคล็ดลับวิธีการเปิดกระเป๋าสตางค์ตามศาสตร์ญี่ปุ่น วิธีการใช้พุทธคุณของยันต์คาถา ยันต์ศาสตร์ตัวเลข และขออนุญาตครูบาอาจารย์ รวมถึงรุ่นไหนที่เป็นรุ่นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะ เราก็มีเคล็ดลับวิธีการใช้พุทธคุณที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ที่ผ่านพิธีปลุกเสกแต่ก็ยังมีลูกค้าบางส่วนนะคะ เรียกว่า1ในร้อยเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งก็ในเรื่องของการเงินยังไม่กระเตื้องขึ้นนะคะ ให้ทักกลับมาหาเราค่ะที่ LINE ID rabsup เรามีเคล็ดลับพิเศษถ้าท่านทำตามเคล็ดลับของเรานะคะ รับรองค่ะในเรื่องการเงินของท่านจะดีขึ้นนะคะ ค่ะลูกค้ากระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขนะคะ ท่านไหนที่ใช้ไปแล้ว 3 เดือนยังไม่เห็นผลในเรื่องของการเงิน ให้ทักกลับมาหาเราที่ LINE ID rabsup ค่ะ ค่ะขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ไว้วางใจในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลข กระเป๋าสตางค์ที่ไม่ได้มีดีแค่ความสวย แต่ยังแฝงไว้ด้วยพลังดึงดูดเงินค่ะ แล้วพบกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ